สวัสดีเพื่อนๆชาวซิลกิลทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้ TS3 นะครับ และการติดตั้งอันดับแรกนะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราเข้าไปที่ www Google นะครับ พิมพ์คำว่า TS3 นะครับ จะเห็นว่า TS3 ดาวน์โหลดนะครับ เราเลือกโหลดอันแรกนะครับ 32 บิตนะครับ แล้วเราก็กดติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเห็นได้โปรแกรมดังภาพนี้มานะครับ แล้วเราก็กดไปที่ Connect นะครับ แล้วเราจะเห็นช่องขึ้นมาให้ใส่ IP นะครับ ถ้า IPTS ไม่มีพอร์ตนะครับ พอร์ตส่วนตัวให้ทำตามหมายเลข1นะครับ ถ้ามีพอร์ตส่วนตัวให้ทำตามหมายเลข2นะครับ สำหรับวันนี้ ผมแนะนำแค่นี้นะครับ